สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีทุกคน แค่นี้มึงก็ยังไม่ออกมาพูดอะไร ยังคุมไม่ได้เลย แตกกันแล้ว และ FC ก็โอยวุ่นวายสายยักษ์แล้วครับตอนนี้ FC ก็ตาสว่างหมดแล้วครับ FC มันก็จะแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายครับทีนี้ และอีนี่ก็เข้าพยายามมาเอา FC มึง และอีหน้ากากก็พยายามเข้ามาเอา FC มึง แม้กระทั่งบักหัวลูกนิมิตทีนี้ มันก็จะแยกเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปนะ เวลามึงขึ้นไลฟ์คนดูมึงเท่าไหร่ทีนี้ นั่นไงครับพี่น้อง FC ยิ่งทะเลาะกันแบบนี้ยิ่งแยกยิ่งแตกกันไปครับนะ บางคนก็ตาสว่างแล้ว บางคนก็ตาสว่างแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมครับ อย่างที่พี่ๆ เขาออกมานะ เขาตาสว่างหมดแล้ว อันนี้คือผลของกรรมของเวรครับ มันมาแบบนี้ไง มันหาความสุขได้ไหมครับ มันหาความสุขไม่ได้ ก็เพราะมึงปากดีไง มึงจะห้ามยังปรามไม่ได้เลย มึงยังแสดงจุดยืนไม่ได้ มึงจะเลือกเอาใคร มึงจะอยู่กับใครนะ เห็นไหมครับ เอาละครับพี่น้อง FC เขามาตะโกนหน้าบ้าน เรารับ นั่นล่ะ บานละ ไปไหนช่างตั้ม เอาแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> กูพูดไม่มีผิดหรอก กูพูดไม่มีผิด เป็นยังไงครับทีนี้ ใช่ครับ เขามาแย่งเอา FC มึงหมดแล้วอีเวร ยิ่งมึงมาทำพฤติกรรมแบบนี้ ส่งให้คนนี่มาด่าพ่อด่าแม่ตัวเองนี่ มาถึงบ้านบุกถึงบ้านนี่นะ มาตะโกน มาเรียกคำที่หยาบคาย มาพูดทำนองข่มขู่ มาทำนองหาเรื่องนี่นะ แบบนี้เหรอ มึงไปคบ ไม่ได้มาในทางที่ดีนั่นน่ะ มาหาเรื่องนั่นน่ะ มาถึงหน้าบ้านเขานั่นน่ะ โอ้ย มึงเก่งเนาะ เออ นั่นแหละครับพี่น้อง FC เพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้เขาตอบโต้ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้คดีความ ได้คดีความได้อะไรครับทีนี้ แล้วก็ได้เงินสิครับ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ แผนการมันเป็นแบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะ FC ฝั่งนั้นเกลียดไอ้น้าอยู่แล้ว เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ถ้ามันมีเรื่องมีราวกัน ฟ้องร้องกันปุ๊บ เงินมันจะไปไสเสียครับพี่น้อง FC อีนี่มันโสตายแล้ว มันโสตายแล้วครับพี่น้อง FC ไม่งั้นนะครับ มันไม่กล้ามาถึงตรงนี้หรอก แผนการมันจะเป็นแบบนี้ มันค้าความอยู่แล้ว ถ้ามีเรื่องมีราวกับไอ้น้าปุ๊บ FC ฝั่งนั้นก็โอ้ยเทเงินให้มันเลยครับทีนี้ มันจะไปไสเสีย มันคิดแล้วครับพี่น้อง FC FC ฝั่งนั้นก็เกลียดไอ้น้าเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว นะครับเนาะ ใช่ไหมล่ะ เราเป็นคู่หูราคาตกมาก ใช่ ตอนนี้ตกฮวบเลย หุ้นตกเลยนะ ทุกคนก็ต่างแอนตี้หมดนะครับ ตอนนี้ ออกมาเป็นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย แม้กระทั่งอีลาตาย ก็ออกมาพูด ก็ออกมาด่า ออกให้อีหยวกนี่ออกมาแสดงจุดยืน มึงจะเลือกใคร มึงจะเอาใคร เห็นไหมครับ พี่น้อง FC เห็นไหมครับ นะ นั่นไงครับ เป็นยังไงทีนี้ เอ้า บันเทิง กูบอกไว้เลย อันนี้แหละครับ ผลกรรมผลเวรไงครับ เอาแต่คนดีๆ เนาะ เข้าไปอยู่นำเนาะ อีห่ามึง <laughs> เอาแต่ผู้ดีๆ เอาผู้ที่จบเนาะ เข้าไปอยู่นำเนาะ โอ้ย นะ เลี้ยงไผบ่เลี้ยง ไปเลี้ยงโจร โอ้ย นะครับ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาโจร <laughs> โอ้ย เจริญพร <laughs> คักเนาะมึงเนาะ อีห่ามึง นะ บ่แม่นได้บัณฑิตพาไปหาผล พาไปหาโจร <laughs> คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาโจร พุ้นน่ะ โอ้ย ตายแล้วนะ แม่นสิพาไปหาผลหาเผินเด้อ เดี๋ยวพาไปหาโจร เอาเด้อ เอาแต่คนบ่เป็นตาสิแตกไปอยู่นำ โอ้ย อีห่ามึง เมื่อก่อนก็ไม่ถูกกัน เดี๋ยวนี้พากันไปทานข้าว อย่างนั้นมันต้องมีผลประโยชน์ครับ มันศีลเสมอกันนั่นละ มันคือกันครับ เข้าใจบ่ มันคนบ่เป็นตาสิแตกคือกัน นั่นน่ะ มันก็ว่ามันเก่งเลยล่ะ มาบุกฮอดเฮือนเขา มาตะโกนหน้าบ้าน ออกมาสิ อย่างนั้นอย่างงี้ เอาของมาให้ ใครอยู่บ้านไหม นั่นไงครับ อันนั้นมึงคือมึงไปหาเรื่องเขาด้วยนะ มึงไปหาเรื่องหาราวเขานั่นน่ะ เพราะอะไรครับ อยากให้มันมีเรื่อง เพราะอะไรครับ สิ่งที่มันทำเพราะจะเอาใจอีหยวกอยู่แล้ว แล้วถ้าเป็นเรื่องเป็นราวปุ๊บ ถ้ามีการฟ้องร้องกัน เงินมันจะไปไสเสียครับพี่น้อง FC นะ มันต้องคิดแบบนั้นครับนะ ใช่ไหมล่ะ แผนการมันไม่ได้ธรรมดานะ ตอนนี้ก็ไปนำกันอองลองอองลองแล้วครับทีนี้ เพราะอะไรครับ ไวๆ นี้หลังปีใหม่เราจะไปชัยนาทอีกบัดนี้ โอ้ย ไปแล้วค่ะ ไปกับผู้มากประสบการณ์เรื่องคดีความ <laughs> โอ้ย ตายนะครับเนาะ โอ้ คักเนาะมึงเนาะ โอ้ย ตายแล้วนะ แม้กระทั่งอีฝากบัดนี้ อีฝากจะเอาเหรอครับ อีฝากจะไปด้วยนะ ไม่ครับ ผัวมันก็บ่ให้ไปเลยเนาะ ไปเอาไปอยู่กับใครครับ ไปอยู่กับคู่อริมัน ไปด่ามันถึงบ้านไง ผัวมันก็สั่งแหละ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ก้นหมอกก้นมัน อยู่เฮือนอยู่ซานก็พออยู่อยู่นั่น นั่นไงครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ไง แล้วก็ไม่มีใครคบทีนี้ เอ้า แล้วก็ไปคบอีกกับอีส้นตีนนี่ก็เจริญแล้วบัดนี้ครับ โอ้ย คักแล้ว นั่นไงครับ แล้วมันจะเหลือใครครับทีนี้ คิดเหรอครับว่าอีขี้กันคากเบ่งยางนี้นะจะเอามึง มันเข้ามาก็ผลประโยชน์ อีกไม่กี่วันนี้กูพูดได้เลย เดี๋ยวก็ด่ากัน เดี๋ยวก็ด่ากันครับพี่น้อง FC เห็นไหมครับ ไปห้างโรบินซงบินสันน่ะนะ คลิปก็มี ไปแอบถ่ายเขานะ พูดด้วยกันไหมครับ มาทำเป็นไม่รู้จักกัน แต่ตอนนี้ไปทานข้าวด้วยกัน โอ้ย อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ย อีเวร จะแม่นแพงกันคักเนาะสูเนาะ โอ้ย เลียผาดากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ คัก บัดนี้ นั่นไงครับ <laughs> โอ้ กูฮาเลยกูนะ มันใส่เกียร์ถอยเลยแล้วครับนะ ผัวมันบอกเนาะ นะ บอก มึงบอกฟังเด้อ มึงฟังก็ฟังเด้อ มึงจะไปออนซอนนำเขาเด้อ แม่นบ่ ไปคบกับอะไรครับ ไปคบกับอีขี้คันคากนี้ เพราะมันเคยไปด่าอีฝากถึงบ้านไง มันไม่ได้ธรรมดานะ นะ ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับพี่น้อง FC ไปท้าไปทายเขา ไปถึงบ้านเขาไง ไปเบ่งยางใส่เขาอีกทีนี้ โอ้ย เห็นไหมครับนะ